สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC นี่คือการ พัฒนาหมู่บ้านครับ ของ อบต.แล้วก็ของกรรมการ นี่ครับ ตัดหญ้าเลาะทางครับ เบิ่ง มารุ่นนี้ก็มีไหม หม้อน้อยๆนี่ไหม นี่ครับ ตัดจากสอง ข้างทางครับ ปูยางกวดเอา <laughs> เอารถสูบกับขาดยางกวดเอาครับ หญ้าเขาตัดออกจากข้างทางโอ้รถเกี่ยวมาแล้วรถเกี่ยวมาแล้วระวังรถด้วยระวังรถด้วย ไปทางไหนเนาะ สุดยอดครับสุดยอด ไทยเจริญ นี่แหละครับพี่น้องใกล้ฤดูการเก็บเกี่ยวก็จะมีรถ มา แล่นให้เราเห็นเรื่อยๆครับรถเกี่ยว เข้าบ้านน้องคู่นี่ ประมาณ5-6 คันเลยครับรถเกี่ยว ผู้ใดรถผู้ใดดีกับผู้นั้นได้หลายครับเพราะว่าตัดแป๊บเดียวกับพังตัดแป๊บเดียวกับซ่อมนะครับรถเกี่ยวเขานี่ คือรถผู้ใดบ่พังบ่ซ่อมนี่ได้หลายครับ มือละ 40-50 ไร่เนี่ย หน้าในบ้านน้องคู่นี่รวมๆแล้วก็ หลักพันไร่อยู่เลยครับ หมด ไอ้โคกหมู่บ้านเนี่ย นี่ครับ น้ำก็มีให้บริการครับสำหรับเพิ่นมา ไอ้พัฒนา เพราะว่าเส้นทางนี้คือเส้นทาง ไปวัดบ้านหนองคูครับบุญกฐินเนาะพี่น้องเนาะใกล้สิมาฮอดเพิ่นก็ได้เตรียม ไอ้ทาง อบต.พ่อใหญ่ไหวครับกับ ทางผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านครับเพิ่นก็ร่วมกัน พากรรมการวัดและก็พา ทีมงาน มาเตรียมพื้นที่ นะครับ แดดเป็นแดดเลยพี่น้อง แดดนี่ความร้อนว่าแม่น เบิ่งผิวครับ ไหม <laughs> แห้งแดดแห้งสูครับเบิ่งงามครับพี่น้องโอ้ยสว่างสวยใส นี่ครับ ครับเพิ่นตัดหญ้า เดี๋ยวไปกวาดมาให้แพะก่อน นี่แบบนี้ก็เอาไปให้แพะได้ครับ นี่ เพิ่นตัดออกแล้วเราก็กวาดเอาครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ยแดด เขาลมใส่แดดคักบาดนี่ เหมือนครับ เขานอนครับเขาง่วง เขาเอิ้นว่าเขาง่วงนอนครับมันก็เลยนอน <laughs> นี่ครับหลังจากที่เพิ่น ตัดหญ้าตัดหยังแล้วเพิ่นก็สิปักธงครับนี่เห็นบ่ เพิ่นได้นำธงมาปักครับ นำธงมาปักข้างทางนะครับ นะ ปักเป็นแนวเป็นแนวไป ตามเส้นทางที่ ตั้งแต่ปากทางไปจนฮอดพุ่นล่ะครับ ฮอดวัดพุ่นล่ะ แดดคักแดดแน่พี่น้อง นี่
ตัดบ่เป็น
แบนแล้วล่ะ
แล้วแถวนี้
อ๋อเรือขางเข้าซาดิ น้ำมันก็หมดพี่น้อง เครื่องกับน้ำมันหมดแล้ว เบิ่งสร้างเพิ่นครับ นี่มื้อนี้สร้างก็ฟังนี่ก็ค่อนข้างสิ เย็นสบายครับแดดบ่มีแล้วก็ลม มื้อนี้ลมเย็นเย็นพี่น้อง หนาวบ่ครับข้างบน <laughs> กำลังดีเลย ลมเย็นเย็น เอ้ยม่วนเลย อากาศเย็นดีครับมื้อนี้ แดดก็บ่มี ฟังนี่เด้ <laughs> แต่ว่าฟังพุ่นตี <laughs> ฟังพุ่นอาบแดด ฟังนี่บ่มีแดดแต่ฟังพุ่นอาบแดดมื้อนี้แดดดีส่ำเด้ล่ะ นี่แหละครับ กรรมการวัดก็บ่ได้มาพัฒนาตั้งแต่กรรมการนะครับ พระลูกวัดก็มา ใส่ซอยปักธงครับ นี่แหละครับ วัดบ้านหนองคู ผู้ใดมาเยี่ยมมาเยียนบ้านน้องอุ๋งอิ๋งกะแวะไปวัดบ้านหนองคูได้ครับ ระยะทางบ่ถึงกิโลครับ จากบ้านน้องไปวัดกิโลหนึ่งครับ แวะไปไหว้ไอ้องค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่วัดก็ได้ครับพี่น้อง นี่ เอ้า ฝั่งนั้นว่าหนาวแล้วว่าซั่น <laughs> ฝั่งนี้ตากแดดเมิดมื้อครับพี่น้อง ดีแต่มีลม แต่ฝั่งนั้นน่ะบ่ถืกแดดจนหนาวแล้วเพิ่นว่า ลมแฮง <laughs> พอดีดวงอาทิตย์มันค่อยมาฝั่งพี้ครับ ดวงอาทิตย์มันบ่ได้อยู่ตรงกลางนะพี่น้อง ดวงอาทิตย์มันค่อยไปจั่งซี้นะ แดดมันก็เลยส่องฝั่งนี้ ฝั่งพุ้นก็เลยมีฮ่ม เออ เอิ้นแล้ว เอิ้นแล้ว พุ้นเอิ้นแล้ว นี่ งามแล้ว งามแล้วครับ งามแล้ว
ผมว่ามันเป็นสี
นี่พี่น้อง หน้าห้องครัว กับข้างบันไดครับ อันนี้เขาเอิ้นสีหยังครับ
มืดตึ๊บ
<laughs> ซ่างวะ บ่ฮู้คือกัน มืดตึ๊บเลยว่าซั่น <laughs> จักเขาเอิ้นสีหยัง
แล้วทั่วไปก็เถ้าแก่ หลากหลายกดด้วย
สู้เขาครับ สู้เขา อากาศดีมื้อนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ ฝากมาโฆษณาหน่อยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ